นี่คือหนัง Transformer ในรอบหลายปีที่ผมมองว่ามันกลับมาดีขึ้นแล้วก็คืนฟอร์มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Let them come. In the end.
วันนี้นะครับเราอยู่กับ Transformer นะครับผม Rise of the Beasts นะครับ ถ้าจะให้พูดถึงในแฟรนไชส์เนี้ย Transformer ภาคเนี้ยก็น่าจะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ละที่ 7เป็นหนังลำดับที่ 7 ในแฟรนไชส์นะครับ ก็เขาบอกว่าภาคนี้เนี่ยมันเป็นภาคต่อจาก Bumblebee ที่ Hailee Steinfeld เล่นเนาะซึ่งผมพูดตรงนี้เลยนะว่า ถ้าเกิดให้ผมเรียงนะ ผมชอบ Transformer ภาคแรกที่สุด อันดับ 2 ผมชอบ Bumblebee อันดับ 3 เนี่ย ผมชอบ Rise of the Beasts เว้ย นี่คือ Transformer ที่ติด top 3 ที่ผมชอบและภาค 2 3 4 5 เรียงเลย ยิ่งภาค 4 ภาค 5 Age of Extinction กับ The Last Knight คือแบบ What? What the fuck? แต่สำหรับภาคนี้นะครับ Rise of the Beasts ผมมองว่ามันสนุกและมันมีหัวใจมันมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าภาคก่อนๆ ไม่นับ Bumblebee นะ เพราะ Bumblebee นี่คือแบบดีอยู่แล้ว มันเป็นหนังที่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบแอคชั่นระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบไมเคิลเบย์อ่ะผมว่าเรื่องเนี้ยภาคเนี้ยยังไงก็ชอบ แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าไอ้ตัว Rise of the Beasts เนี่ยมันมีในส่วนของความสัมพันธ์แล้วก็หัวใจที่เข้ามาเว้ย มันอาจจะไม่ได้แบบลึกซึ้งแล้วก็ดูยิ่งใหญ่ดูซีเรียสจริงจังเหมือนตอน Bumblebee แต่มันก็ยังพอมีให้เราสัมผัสถึงความรู้สึกของมิตรภาพ ความสัมพันธ์ของตัวละครกับตัวพวกหุ่นยนต์ Transformer ได้ ซึ่งผมอาจจะบอกเลยครับว่ามันไม่ใช่หนัง Transformer ที่มันจะดีอะไรแบบเลิศเลอแม่งคือที่สุดของหนัง Transformer มันไม่ใช่ถึงขนาดนั้น แต่ผมมองว่าอย่างน้อยผมแม่งก็ไม่หลับในโรงเหมือนภาค 4 ภาค 5 เว้ย อันนี้คือ point ประเด็นสำคัญมากๆ หนังมันก็ยังคงมีความที่แบบว่าเล่นกับหุ่นนะแบบมี slow slow มีแบบยิงกันมั่วซั่ว แต่ผมมองว่าภาคเนี้ยมันไม่มั่วเท่ากับภาค 4 5 มันยังมีความที่แบบว่าเรารู้ว่าใครสู้กับใคร ตัวไหนเป็นตัวไหนยังพอรู้บ้าง ยิ่งตัวมิลาดเนี่ยผมชอบมาก เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นดูโอใหม่ของตัวละครหลักฝั่งมนุษย์ ซึ่งมิลาดเนี่ยมันจะมีความกวนส้นตีนเว้ยมีความเฟี้ยวความทะเล้นความกวนประสาท ซึ่งผมมองว่ามันดู contrast กับพวกแบบ Transformer แบบพวก Autobot ตัวเก่าๆ อย่างเช่นแบบ Optimus Prime หรือ Bumblebee ที่มันจะไม่ได้มีความตลกหรือโปกฮาขนาดนั้น อย่างเช่น Optimus Prime นี่ก็แบบเท่เลย เท่ชิบหาย เท่เก๊ก แล้วก็เป็นเหมือนกับชอบพ่นคำคมอ่ะ คือแม่งพอๆกับพี่วินดีเซลใน Fast เลยเว้ย ส่วน Bumblebee จะอยู่ระหว่างกลาง แต่ไอตัว Mirage เนี่ยแม่งหลุดแบบมันเพี้ยนอ่ะมันเพี้ยนเพี้ยนมาก แล้วทุกๆ ครั้งที่ตัวละคร Mirage ออกมา ผมมองว่าผม enjoy แล้วผมก็สนุก มันได้รอยยิ้มจากผมแน่นอนนะตอนที่ Mirage โผล่ออกมาได้แน่นอนรอยยิ้ม แต่กลับกันนะครับ ในเมื่อภาคมันชื่ออะไร Rise of the Beast พวก Beast เนี่ยหรือพวก Optimus Primal เนี่ยจืดไม่ว่าจะเป็นตัว King Kong นี่ผมต้องพูดว่าผมจำชื่อไม่ได้ทุกตัวก็แบบมี Optimus Primal Power Primeval เออสักอย่าง แล้วก็มี ตัวที่เป็นนกอ่ะที่มิเชลโยภาคอ่ะแล้วก็มีตัวเสือตัวแรดมีปะเออน่าจะมีประมาณนี้ซึ่งมันจืดจืดมากๆ จืดจืดจนผมมองว่าแม่งควรจะชื่อภาคว่า Transformer Rise of the Mirage เสียดาย ผมมองว่าถ้ามันให้ความสำคัญกับพวก Beast เนี่ยสักนิดนึงอ่ะผมว่ามันจะกลมกล่อมมาก เพราะว่าตัวละครอื่นๆก็ทำได้ดีมากๆเว้ยที่นอกเหนือจาก Mirage นะ อีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างก็โอเคนะ ถึงแม้ว่ามันจะโดนตัดบทไปเว้ยแต่ถึงท่อนของมันเนี่ย มันโคตรเท่คือผมยังมองว่าค่ายแล้วก็ทางคนสร้างเนี่ยก็ยังจะดันตัวละครนี้อยู่ดี นั่นก็คือ Bumblebee คือต้องบอกว่า Bumblebee มันมีเหตุการณ์หนึ่งเว้ยที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ Bumblebee ถูกตัดบทออกไปสักระยะยาวเลย และสุดท้ายนั่นแหละ มันก็มีบทที่เป็นจุด peak ของตัวเองเลย แล้วมันเท่มาก เออ Bumblebee ก็ทำได้ดีเว้ย อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าแม่งทำเกือบดีแล้วนั่นก็คือตัวไอ้ Scout อะที่เป็นลูกน้องของไอ้ฝั่งของยูนิครอนอะไม่ใช่แบบม้ายูนิครอนนะแบบมันชื่อว่ายูนิครอนไว้ภาคเนี่ยตัวโกง ไอ้ตัว Scout ว่าออกมาแรกๆอะที่มันออกมาในมุมมืดอะที่มันแบบค่อยๆเดินมาจากมุมมืดอุ้ยตอนนั้นแม่งคือแบบเชี่ยมันน่ากลัวนะมันดูแบบมันดูเป็นภัยร้ายที่แม่งจะมาคืบคลานเหล่าพวกเนี้ยแต่พอมันเริ่มเล่าไปเรื่อยๆเริ่มเห็นมันเรื่อยๆเริ่มแบบเนื้อเรื่องเดินไปเรื่อยๆความน่ากลัวของอีตัว Scout เนี่ยแม่งก็ค่อยลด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 ลงมาผมว่ามันน่าเสียดายด้วยความที่ว่าตอนฉากเปิดเนี่ยมันทำได้น่ากลัวแล้วก็ดีอยู่แล้วเว้ยเข้าใจปะ เออผมแม่งชอบเรื่องหนึ่งมากๆเลยเว้ยที่แบบตัวละครมันชอบบอกว่าแบบเอ้ยเนี่ยที่โลกนะแม่งปลอดภัยเราถึงต้องแบบเอาอีเวนอีอุปกรณ์เนี่ยมาไว้ที่โลกเพราะแม่งปลอดภัยคือแม่งพูดประโยคนี้มาแม่งไม่ละอายปากกันเลยผมอยากรู้ว่าเขาแบบละอายปากไหมตอนแรกมันปลอดภัยแหละพวกมึงมาแหละมันถึงไม่ปลอดภัยชิบหาย เรามาพูดถึง CG กันบ้างครับผมมองว่าภาคนี้ยังมีซีนลอยๆอยู่ซึ่ง Transformers เป็นทุกภาคยิ่ง 4-5 นี่คือยิ่งลอยแบบผมกำ กุมขมับอะลอยแบบผมต้องทำแบบท่าแจ็คกี้ชานอะแต่ภาคนี้ดีขึ้นเยอะแต่ก็ยังลอยยิ่งถ้าเกิดเป็นฉากที่แบบว่าคน อยู่ในรถแล้วรถแม่งแปลงเป็น Transformer หรือแบบว่ามันต้องเป็นซีนที่คนต้องอยู่กับก้อน CG หุ่นยนต์อะที่มันต้องเป็นอยู่ในแบบผสมกันนะไม่ใช่แบบเดินมาคู่กันนะแบบผสมกันอะไรเงี้ยแบบจากรถขับมาใช่ไหมแล้วก็ปึ๊บกลายเป็น Transformer แล้วคนเดินออกมาช่วงนี้แม่งลอยมาก มันรู้สึกว่ามันลอยมากๆส่วนที่เหลือผมโอเคนะพวกเกี่ยวกับการแต่งกายหรือแบบพวกรถอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่ามันเป็นถ้าจะผมจำไม่ผิดมันอยู่ในประมาณช่วงสักปี 92 ถึง 94 แหละเหตุการณ์นะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ย้อนไปเนาะเป็นภาคต่อจาก Bumblebee ผมมองว่ารถต่างๆแม่งทำดีนะผมชอบรถตู้รถแวนของ Volkswagen มาก อันนั้นก็เท่แต่พอแม่งแปลงเป็นหุ่นยนต์อะแปลงเป็น Autobot อะแม่งใส่แว่นหุ่นยนต์สายตาสั้นไอสัตว์หุ่นยนต์สายตาสั้น <laughs> หุ่นยนต์สายตาสั้นคือก็แอบงงอยู่ว่ามึงใส่แว่นทำไมวะ มึงใส่ตาสั้นด้วยเหรอ พวกหุ่นตัวประกอบ ก็มาเหมือนเป็นตัวประกอบอะมันก็อย่างที่ผมบอกมันก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็มีเด่นแค่บางตัวมีตัวหนึ่งผมก็ค่อนข้างเสียดายไอ้ตัวที่มันเป็น Autobot ฝั่งผู้หญิงอะเอ้ยหรือตัวนี้มิเชลโยภาควะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าตัวไหนมิเชลโยภาคแล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่าตัวนกหรือว่าตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผมว่ามันเท่มากแต่บทมันแทบไม่มีเลยอะ แอบเสียดายตัวนี้มากผมคาดหวังมากว่าแบบมันจะแพรวๆแต่ส่วนใหญ่แม่งมิลาดแม่งแย่งซีนหมดทุกอย่างและ point หนึ่งของหนังผมมองว่ามันเป็น point ที่ดีนะ มันพูดถึงประเด็นที่ว่าเป็นทางเลือกอะว่าเราจะกอบกู้โลกหรือเราจะช่วยแบบเอเลี่ยนคือถ้าช่วยเอเลี่ยนถ้าพลาดก็คือโลกถึงคราววิกฤตเลยแบบหนักๆเลย มันเป็น point ที่หนังมันหยอดมาแล้วผมมองว่าเอ้ยมันดีมันมีแบบอารมณ์เหมือนแบบ The Dark Knight ที่แบบว่าแบทแมนต้องเลือกเนาะว่าจะช่วยเรือลำไหนอ่ะแม่งเป็น feel คล้ายๆกันแต่แม่งต่างกันแค่ว่ามันไม่สามารถสร้าง conflict ต่อเนื่องจนทำให้เราแบบคาดเดาอะไรไม่ได้เพราะเรารู้อยู่แล้วเว้ยว่ายังไงมึงก็ต้องช่วยพวก Transformer มึงไม่ช่วยหรอกมนุษย์อ่ะเนาะมึงจะตายห่าก็เรื่องของแม่งมึงต้องช่วย Transformer Transformer นี่แบบไอสัตว์แม่งเป็นเพื่อนเพื่อนแท้เพื่อนแท้ว่ะ มันไม่ช่วยน้องหรอกต้องช่วย Transformer ผมก็เลยมองว่าจากตอนที่ประเด็นที่มันตั้งมาแทนที่มันจะได้มีความแบบเข้มข้นแล้วก็แบบยังไงวะยังไงวะยังไงวะสุดท้ายมันก็แบบ เหมือนเดิมและนี่ spoil นะ spoil มันเป็นเรื่องที่ผมอยากพูดมากๆเรื่องนี้มันจะ spoil แน่นอนถ้าเกิดใครไม่อยากโดน spoil นะก็ปิดตรงนี้เลยครับปิดเลยปิด ในช่วงก่อนเจอ end credit เนี่ยที่เราเห็นว่ามันจะมีคนนึงที่ชวนตัวละครพระเอกเราเนี่ยไปทำงานแล้วก็แบบหยิบนามบัตรให้อย่างเงี้ยพระเอกก็ดูเอ๊ะอะไรหน้าพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งแม่งเป็น G.I. Joe คือต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตาม G.I. Joe ในมาตั้งแต่แรกๆ แบบตั้งแต่เด็กๆ แบบดูตั้งแต่ Channing Tatum อะตั้งแต่ใส่ชุดเกราะทะลุรถบัสอะไรอย่างเงี้ย คือผมดูตั้งแต่ในโรงแต่ภาค1ภาค2นี่คือผิดหวังสัสๆแล้วพอมาเป็น Snake Eye ก็ผิดหวังเหี้ยเลยแม่ง แต่ได้ข่าวลือมานานแล้วว่าเขาอยากจะรวมจักรวาลกันก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็นของเล่นจาก Hasbro เนาะเขาก็อยากทำจักรวาล Hasbro เพราะว่าด้วยความที่ Paramount เนี่ยเขาไม่มีหนังแฟรนไชส์ของตัวเอง ไม่มีหนังจักรวาลของตัวเองเขาก็เลยแบบอยากมีหนังจักรวาลของตัวเอง ก็เลยจัดซะเลยข่าวลือที่เขาลือกันมาตั้งนานมากมายก็จัดแม่งเลยภาคนี้ ให้เห็นเลยว่าในโลกของ Transformers เนี่ยมีองค์กรที่ชื่อว่า G.I. Joe อยู่ เชื่อแม่ง ตื่นเต้น จากตอนแรกผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อินกับ Transformers เลย ไม่อินเลย วันนี้ครับ ผมตื่นเต้นที่จะได้ดูเรื่องราวต่อจาก Transformers Rise of the Beasts มาก ๆสำหรับ Transformers Rise of the Beasts นะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 7.5 เต็ม 10 ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไปแล้วครับผมแล้วก็คลิปต่อไปเป็นไรก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไปด้วยก็ดีนะครับผมช่วยหน่อยครับ มีทั้ง Tiktok มีทั้ง YouTube นะครับเราก็พยายามทำคอนเทนต์คือบางครั้งงานประจำมันค่อนข้างหนัก ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มาทำคลิป แต่ว่าตัว Facebook Page เนี่ยเราก็รันของเราทุกวันเนาะฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ก็ไปแล้วไป
Let them come.